คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการอุด EGR ของ isuzu D-MAX สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้เครื่อง ซี เจ เค หนึ่ง นะครับ ตรงนี้มีจุดไหนบ้างที่ต้องอุดนะครับ EGR Cooler นะครับ อุด สอง จุดนี้นะ หนึ่ง จุดแล้วก็ สอง จุดนะครับ แล้วก็ตรงมอเตอร์ EGR เนี่ย ตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจอุดนะครับ ตรงมอเตอร์ EGR ก็คือใส่แผ่นเพจเข้าไปแล้วก็ประกอบมอเตอร์ EGR ทับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็ก็เอาแจ็คเสียบออกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกล่องหลอก EGR ตัวนี้เสียบเข้าไปแทนนะครับโอเค ทีนี้ก็อีกจุดหนึ่งก็คือใช้เป็นสายหลอก Airflow นะครับ ตรงนี้ก็เสียบเสียบกับแจ็คเดิมมันนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เอามาเสียบกับปลั๊กเซนเซอร์ Airflow สำหรับรถคันไหนที่มีการขึ้น Check Engine ก่อนแล้วนะครับ ให้ทำการลบโค้ดก่อนนะครับ แล้วค่อยติดเครื่องดูนะครับหายแล้วนะครับ ก็ต้องลองใช้ดูนะครับ ว่าจะมีอายุการใช้งานทนทานไหมนะครับ โอเคครับ